ผาจะสูงสักเท่าไหร่แผ่นดินที่ไหนงดงาม
ผมเชื่อในการเปลี่ยนแปลง
กับนวัตกรรมครั้งแรกของโลก เครื่องยนต์ Mitsubishi MIVEC Clean Diesel ใหม่ แรงจัดประหยัดน้ำมันกว่าเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดีไซน์สปอร์ตเป็นเอกลักษณ์ ช่วงล่างแกร่งเหนือชั้น มั่นใจทุกเส้นทาง พบกับ All New Mitsubishi Triton ได้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคมนี้ ที่งาน Motor Expo และโชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศ
ชีวิตมีพักเพื่อจะไปต่อ ลุยไปกับรสชาติเข้มข้นของเบอร์ดี้ เข้มกลมกล่อมตัวจริง เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณ
โอริโอ Selection สวยจัง
โอรีโอ
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณปู่
สวัสดีปีใหม่จ้ะลาลา
เติมเต็มทุกความผูกพัน
เปิดรับเทศกาลความสุขมอบ Oreo Selection แทนความผูกพัน
สุดยอดไปเลยครับลูกพี่ โอ้ยพีทีเขาแจกน้ำมันล้านลิตรนะฮะแค่เติมหกร้อยบาทเองนะฮะลุ้นกันเลยนะครับผมคูปองน้ำมันฟรีเอาแค่หกร้อยถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะจ๊ะ ต้องบอกว่าเฟรียวฟราโอ้ยพีทีเขาแจกน้ำมันล้านลิตรครับผมแค่เติมหกร้อยบาทเองนะฮะ ลุ้นกันเลยนะครับคูปองน้ำมันฟรีฮะแค่หกร้อยถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะจ๊ะ
จากวิทยาการสู่ผมพลิ้วสวยเบาสบาย ใหม่แพนทีนอควาเพียวสูตรเจลผสานโปรวีปราศจากสารซิลิโคน ช่วยบำรุงผมได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้ผมรู้สึกเบาสบายด้วยแพนทีน
อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกพิเศษ
ก็นี่ไง
แล้วถ้าไม่มีเขาล่ะ
ก็มีเฮอร์ชี่ช็อกโกแลตแท้ผสมอัลมอนด์ชั้นดีเต็มเม็ด ที่ให้ความรู้สึกพิเศษได้เหมือนกันเฮอร์ชี่นักเก็ตให้ทุกวันเป็นวันพิเศษ
ลุยแดดเหมือนกัน แต่ทำไมผิวคล้ำเสียคนเดียว
ก็ เอส พี เอฟ สูงที่ใช้อาจกันได้แค่ ยู วี บี ยู วี เอ แต่ไม่กัน ยู วี เอ หนึ่ง ที่อาจทำร้ายผิว ใหม่ Nivea White Therapy Serum ช่วยปกป้อง ยู วี เอ หนึ่ง ช่วยกันทั้ง ยู วี บี ยู วี เอ และ ยู วี เอ หนึ่ง พร้อมวิตามินซี ช่วยฟื้นบำรุงให้ผิวดูกระจ่างใสดูเรียบเนียน ใหม่ Nivea White Therapy Serum ช่วยปกป้อง ยู วี เอ หนึ่ง
เบอร์ดี้พรีโมความลงตัวของคู่แท้ จากรสชาติกาแฟที่ผสมกลมกล่อมกับความนุ่มละมุนของนม ความอร่อยที่ลงตัวเบอร์ดี้พรีโม
สวยประหยัดสดใสใช้ได้ตลอดปี ปฏิทินช่องสามที่ทุกคนรอคอย มีให้ครอบครองและซื้อมอบให้เป็นของขวัญแล้ว แบบตั้งโต๊ะ สามสิบสาม บาท แบบแขวน หกสิบห้า บาท สองแบบภาพไม่ซ้ำ วางขายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น บี ทู เอส และ Tesco Lotus คนรับถูกใจคนให้สุขล้น ดูได้ สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่มีเอาท์
All New Mitsubishi Triton
โรซ่าพร้อม กล้องดิจิตอลแคนนอน
อยู่ที่หัวใจจะพาฉันไป
การเดิน